ส่วนอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้คุณผู้ชมมันเป็นข่าวเซอร์ไพรส์ของวงการมาก
เซอร์ไพรส์มากคุณพระ
เซอร์ไพรส์แบบเอามือทับอกเลยอะค่ะเพราะว่า
เกิดอะไรขึ้น
จู่ๆเนี่ยนะคะพระเอกหนุ่มมีรอยสักกล้ามล่ำอย่างแทคภรัณยู
หนุ่มติสคนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ออกมาวิวาแบบฟ้าแลบกับแฟนสาวไฮโซซึ่งแฟนของคุณแทคเนี่ยนะเป็นน้องแท้ๆของคุณเป๊ก
อื ม
สัณชัย
อ่า
สามีของพี่ธัญญ่า ธัญญาเรศนั่นเอง
ค่ะ
โดยฤกษ์แต่งงานเนี่ยก็คือเช้าวันนี้เนี่ยแหละค่ะวันที่แปดมกราคมที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันและสำหรับพิธีช่วงเช้านะคะทั้งคู่ได้ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
อ่า ค่ะ
โดยมีครอบครัวและก็คนสนิทร่วมพิธีอย่างเรียบง่ายด้วยจริงไม่จริงไม่รู้นะคุณผู้ชมนะแต่ว่าแทคเนี่ยเขาโพสต์ภาพคู่กับพี่แจ๊สชวนชื่นภาพนี้พร้อมกับข้อความขอบคุณเพื่อนรักและก็มีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบเลยนะคะ
ค่ะ
ทันทีที่ทราบข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็รีบต่อสายตรงสอบถามความจริงไปเลยซึ่งทาง พี อาร์ ส่วนตัวของหนุ่มแทคเนี่ยเขาก็ชี้แจงออกมาบอกว่าตอนนี้
อืม
เจ้าตัวยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
อย่างไรก็ดีเราย้อนกลับไปนะปลายปีที่ผ่านมานะมีข่าวออกมาคุณผู้ชมจำได้ไหมลือออกมาพระเอกติสเนี่ยเตรียมควงแฟนสาวไฮโซแต่งงานแบบฟ้าแลบ
อ่า จำได้เดากันไปเยอะแยะเลยอะ
โดยจองสถานที่เป็นพิพิธภัณฑ์แต่งตอนนั้นเนี่ยก็เดากันไปว่าเป็นใครพระเอกหนุ่มติสมีใครบ้างซันนี่สุวรรณเมธานนท์
อืม นี่ไงอนันดาด้วย
อนันดาเอเวอริงแฮมสุดท้ายท้ายที่สุดอ้าวล่ะถึงบางอ้อกันเลยเพราะว่าวันนี้เราก็น่าจะรู้แล้วว่าบทเฉลยเนี่ยมันคือหนุ่มแทค
อืม
ภรัณยูนั่นเองแต่ว่าจะมีเบบีมีน้องตามที่ในข่าวเนี่ย
อืม เขาเขียนหรือเปล่า
ปล่อยออกมาหรือเปล่าใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยรอฟังคำตอบจากปากของแทค
เออ
ภรัณยูอีกครั้งก็แล้วกันว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องจริงยังไงหรือว่าข่าวลือที่ว่านั้นอาจจะไม่ใช่แทคก็ได้หรือว่า
เออ นั่นน่ะสิ เออ
หรืออาจจะเป็นแทค ภรัณยูก็ได้แต่ดิฉันว่าก็มีเขานะอ่ะพูดตามตามหลัก
แต่ คือถ้าพูดตามตรงก็คือมันค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แล้วมันค่อนข้างจะปุบปับแบบฟ้าแลบ
ใช่ อืมวิวาฟ้าแลบจริงๆมันอาจจะไม่ได้ปุบปับแต่เขาอาจจะไม่ได้บอกใครไงคุณ
ฟ้าผ่าเลยอะ เออมันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้เพราะว่าตัวเขาเองก็ติสอยู่พอสมควร
อาจจะเป็นงานเล็กๆงานครอบครัวเออแต่แต่ถ้าว่าติสไหมติสมาก
อะ